เสียงอะไรเคาะกะโหลกกะลาเขาก็ม่วนพ่อเขากันเนี่ย โลกมันเป็นอยู่สินะ มือหนึ่งเป็นนางอยู่บ้าน เขาแห่อย่างมากกับโหนะผ่านหน้าบ้านมาเรื่องถึงนางมาเรื่องถึงนางมาเรื่องถึงนางก็จะทั้งโห่ทั้งหิ้ว อยู่ในตลาด เอ้าก็เลยถามโอ้โลกในหลายแนวเนาะวะ โอ้ ขั้นบ่มีอย่างสี่คนกันนั่งอยู่ในร้านก็จะเครียดก็จะเป็นบ้ามัดถีบมัดแดดหลวงพ่อจัง อันนี้ก็ว่าเครื่องคลายเครียด หลวงพ่อได้ยินก็หลวงพ่อก็นึกขำคือคือโยนไป เออเครื่องคลายเครียดโยนไป ข้านะว่าบ่มีอย่างให้นั่งจุปุกนั่งจิกปิกอยู่บ่ได้ขายของเอาไปเครียดเขาเครียดเขาจะเป็นบ้าหมดบ้านหมดเมืองหมดไปไอ้มีอย่างผ่านหน้าผ่านตามาลึงถึงนั่งมาลึงถึงนั่งมาลึงถึงนั่งเลย ก็เลยเสียงเงอข้อบ้าง ความเครียดก็หายไปวะ อันนี้ก็เนี่ยเราปกแป๊กเราปกแป๊กเครื่องคลายเครียดของ เครื่องอยู่ของชาวบ้านมันไป เครื่องคลายเครียดมันไป การสร้างมันพวกนั้นหนางำเขางำคำเครียดก็เป็นบ้ามัน ก็เลยมีเครื่องอันนี้เราเครื่องนี้เขามา เพื่อเป็นเครื่องคลายเครียดลงไปถ้าเป็นพระเนี่ยอยู่ในป่าดงพงไพ่ ท่านต้องมีเครื่องอยู่ มีเครื่องอยู่ของท่าน ต่างกับ ชาวบ้าน เครื่องอยู่ของเขาก็เครื่อง ดนตรงดนตรี คลายเครียดนั่นนะ แต่พระที่อยู่ในป่าดงพงไพ่ ท่านไม่มีดนตรงดนตรี มีแต่เสียงนก สัตว์ต่างๆแมลงต่างๆเป็นดนตรีให้ท่าน ท่านก็ไม่ได้ถือว่านั่นคือเป็นสิ่งแวดล้อมเป็นธรรมชาติ แต่ท่านก็ อยู่ในป่าดงพงไพร ท่านดูจิตดูใจของท่านอันนั้นคือ เรื่องของพระ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากใจ ถ้าใจให้มีกำลัง ใจให้หนักแน่นใจให้มีกำลัง เท่านั้นละทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งไหนจะเข้ามาหา สิ่งที่เป็น เรื่องอัปมงคลจะเข้ามาหาก็เข้ามาหาไม่ได้เพราะเพราะเรามีกำลังกว่า ถ้าใจของเราอ่อนแอมีอะไรเข้ามากัน ล้มลุกคลุกคลานเพราะกิเลส ราคะโทสะโมหะเข้ามาเหยียบย่ำทำลายจิตใจ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่าน ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะอยู่ได้ ต้องมีกำลัง อย่างรถ ของเราเนี่ยถ้าเดินไปรถไม่มีกำลัง รถไม่มีกำลังเป็นยังไง หมดสภาพ ร่างกายของเราไม่มีกำลังเป็นยังไง ก็ทนไม่ไหว สิ่งไหนก็ตามต้นไม้อะไรก็ตามมันขึ้นไม่มีกำลังที่จะขึ้น หลายๆอย่าง ถ้าว่าอ่อนกำลังแล้ว เป็นไปได้ยาก อันนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ มาพิจารณาถึงธรรม ทำคำสั่งสอนของท่าน ท่านก็ว่าทำทุกอย่าง ที่มีกำลัง พละคือธรรมที่เป็นกำลัง พละคือคือพละคือพลัง พละคือธรรมที่เป็นกำลังห้าอย่าง ที่พระพุทธเจ้าท่าน ต้องมีกำลัง อันดับแรกคือคือศรัทธา ศรัทธาเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำบาปทำบุญ กรรมคือการกระทำ ถ้าว่าเราเชื่อในการกระทำของเรา ถ้าเราทำดีแล้ว เราไม่ต้องไหว้วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเราทำไม่ดีแล้ว เราจะไหว้วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงให้มาช่วย เราก็ไม่พ้นจากความชั่ว อย่างเราไปปล้นไปฆ่าไป ทุบไปตีเขาอย่างไง เราจะไหว้วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนถ้าคนรู้คนเห็น อีกสักวันหนึ่งที่ใครจะไม่รู้ไม่เห็นใจของเราก็ เกิดความรุ่มร้อนอยู่ในจิตในใจอยู่อย่างนั้น ถ้าว่าคนรู้คนเห็นเขาก็จับเข้าคุกเข้าตารางถือว่าเป็นคน ชั่ว อันนี้ก็คือ ศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อคือทำคือการกระทำ อย่าไปทำในสิ่งที่ไม่ควรไม่ควรทำไม่ควรพูดแล้วก็ไม่ควรคิดอีกต่างหาก ศรัทธานี่คือความเชื่อ ถ้าคนไม่มีศรัทธา ไม่มีความเชื่อก็เหมือนกับ คนหมดสภาพ คนชังกระตาย อยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่มีความเชื่อ แต่ถ้าว่าเชื่อไปทุกแห่งทุกหนมีอะไรก็เชื่อไปหมด ปลุกปักธูปปักเทียนขอไหว้วอน เทพเจ้าเราเทวา ไม่มีเหตุไม่มีผลอันนั้นศรัทธาอย่างนั้นก็ดูดูรู้ก็งมงาย ถ้าผู้มีปัญญาเห็นแล้วก็น่าเกลียด เพราะว่าศรัทธา ไม่มีปัญญารอบคอบไม่มีเหตุไม่มีผล ศรัทธานี่ก็ เป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็ให้โทษและให้คุณด้วย วิริยะก็เหมือนกัน ธรรมที่เป็นกำลังห้าอย่าง ศรัทธา วิริยะ สติสมาธิปัญญานะ พระพุทธเจ้านี่คือพละคือธรรมที่เป็นกำลังห้าอย่าง ศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อไม่ใช่เชื่อทุกสิ่งทุกอย่าง วิริยะเพียร มีความพยายาม อย่างเราเป็นแพทย์เป็นหมออย่างนี้ เราก็วิชานี่แหละดีแล้ว โลกทั้งโลกเขายอมรับ เราก็พยายามเพียรพยายามถึงจะทุกข์ยากลำบากขนาดไหน เราก็ต้องใช้ความพยายามใช้ความอดทน แล้วก็รับผิดชอบในหน้าที่ที่เขามอบหมายให้ เพราะว่าชีวิตของเขาชีวิตของ คนทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องกับเรา ไม่มีใครที่จะรักยิ่งกว่าชีวิต ในเมื่อเรา เอาชีวิตของเขามาแขวนไว้กับเส้นด้าย ปล่อยปละละเลยอย่างนี้ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใช้ความพยายามความภาคเพียรที่จะช่วยเหลือเขา อันนี้ก็ไม่ถูกวิริยะมีหลายอย่างวิริยะคือทางด้านจิตใจด้วย ใจของเรา ความประพฤติของเรา อย่างพวกเรามาอยู่ป่าดงพงไพ่อย่างนี้ ถ้าเราไม่มีความเพียรไม่มีความพยายาม เราก็อยู่ลำบากเหมือนกันนะ แต่ว่าเรามีความเพียรมีความพยายามเราอยู่อย่างไร พระพุทธเจ้าอยู่อย่างไร พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าอยู่อย่างไร ครูบาอาจารย์ ท่านอยู่ได้อย่างไร เราก็ต้องมีความเพียรมีความพยายาม มีความอุตสาหะวิริยะ พยายามศึกษาพยายาม พลิกจิตพลิกใจพยายามตะเกียกตะกาย หาช่องทางที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นให้สูงขึ้น อันนี้ก็คือวิริยะ คือความพยายามความภาคเพียร ความเพียรถ้าเพียรไปในทางที่ชั่วช้าลามกเพียรไปในทางต่ำ หลบหลบหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงกลัวหมู่กลัวเพื่อนกลัวครูบาอาจารย์เห็นกลัวคนทั้งหลายเห็น แต่ตัวเองไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไปทำความชั่ว อันนี้แปลว่าเพียรไปในทางที่ผิด เออ ไม่เพียรไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง แต่ว่ามีเรามีความเพียรพยายามไปทางที่ถูกต้องอันนั้นว่าเป็นมรรค เป็นทางที่ถูกต้องเป็นธรรม ไปอยู่ในสถานที่ใดมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อยู่ที่ใดก็ร่มเย็นเป็นสุขแต่ถ้าว่าเราเพียรพยายามไปในทางชั่วช้าเสียหายแล้วมีแต่ความเดือดร้อน ความหายนะจะเข้ามา พาเราไปทางตกต่ำอันนี้เรียกว่าวิริยะเพียรไปในทางที่ไม่ชอบ เพียรไปในทางที่ไม่ถูก สติ สติต้องกำกับอยู่กับตัวเอง ให้มีสติในการเคลื่อนไหว ถ้าคนขาดสติมากๆก็คือคนคนนั้นแปลว่า คนเป็นคนที่เลื่อนลอย เป็นคนที่ขาดสติเป็นคนที่ หาความ สวยงามไม่ได้คนขาดสติเหมือนกับคนบ้า เพราะนั้นสติเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่งสติจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรถ้าเราไม่ฝึกหัด ถ้าเราไม่ตั้งต้นเราไม่พยายาม การที่จะฝึกหัดสตินั้นคืออะไรพระพุทธเจ้าว่าให้กำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ยให้ฝึก ให้เอาสติอยู่กับตนเองอย่าให้เผลอ พยายามบังคับไป ถ้ามีสติดีแล้วจิตใจก็เป็นสมาธิ ถ้าว่า สติของเราไม่ดีจิตที่จะเป็นสมาธินั้นไม่มีทาง สติของเราเลื่อนลอยเออระเหยลอยลม เหมือนกับว่าเชือกขาดอย่างนั้น จิตจะเป็นสมาธิเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่อง สติ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับสมาธิ ถ้าสติภาคปฏิบัติว่าสติเป็นสิ่งที่จำเป็น สำหรับ ภาคปฏิบัติเพราะนั้นให้ตั้งสติ สติสัมปชัญญะ เป็นของคู่กันมาเมื่อสติดีแล้วสมาธิก็เกิดขึ้น เมื่อมีสมาธิดีแล้ว พิจารณาไตรตรอง จะรอบรู้ จะเห็นในสิ่งที่ ควรทำและไม่ควรทำ ควรพูดไม่ควรพูด เพราะออกมาจากจิตใจ เพราะฉะนั้นปัญญา ใช้ในที่ทุกสถาน เราไปอยู่ในสถานที่ใดถ้าขาดปัญญาสักอย่างขาดความรับผิดชอบขาดปัญญาสักอย่าง คนนั้นก็จะเป็นคนที่สมบูรณ์ไม่ได้ เพราะนั้นท่านจึงว่า พละคือธรรมที่เป็นกำลังห้าอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านพูดเอาไว้ กำลังพละ ห้าอย่าง คล้ายๆว่าเป็นพลังพลังห้าว่างั้นเถอะ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อินทรีย์ห้าก็เรียกเพราะเป็นใหญ่ในกิจของตน เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะใช้ธรรมะทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านบอกกล่าวเอาไว้ นำมาพิจารณาดูแล้ว มาใช้กับตนเองแล้วมีประโยชน์ อย่างศรัทธาคนไม่มีศรัทธาเนี่ยไม่เชื่อแล้วจะมาอยู่ป่าดงพงไพ่ จะมาอยู่ได้ยังไง ข้าคนไม่เชื่อไม่เชื่อว่าบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ อยู่แบบไม่เชื่อคนแบบไม่เชื่อก็เหมือนกับ ข้าวลอดช่อง ไร้น้ำกะทิอย่างนั้นน่ะเหมือนขนมเส้นไร้น้ำยาอย่างนั้นน่ะ เออ มันไม่มีรสมีชาติคนไม่มีศรัทธา ถ้าคนมีศรัทธาขึ้นมาในจิตใจแล้ว มองเห็นสิ่งไหน เออที่สิ่งที่ไม่รู้ เราพยายาม ทำใจทำตัวของเรา ศึกษาในสิ่งนั้นมีศรัทธาแล้วเนี่ยเชื่อแล้วเนี่ย ว่าพระพุทธเจ้ามีจริง พระพุทธเจ้าเป็นตัวตนจริงพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้จริง พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจริง เป็นนิยานิกธรรมจริง ศึกษาดูแล้ว พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าท่านปฏิบัติจริง ท่านไม่ได้หล่อแหละพูดจริงทำจริง เนี่ย ปฏิบัติคงเส้นคงวา อันนี้คือศรัทธาคือความเชื่อในจิตใจเมื่อมีศรัทธาแล้วก็พยายามวิริยะคือความเพียรพยายามให้เดินตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอน นี่แหละวิริยะ จากนั้นสติ สติ เข้ามากำกับ ดูตัวเอง จากนั้นสมาธิก็จะเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วกับปัญญา รอบรู้ แยกแยะ ในการเป็นอยู่ของเรา เมื่อเราเป็นพระ เราควรทำตัวอย่างไร หน้าที่ของพระในขณะนี้เราทำตัวอย่างไร ในเมื่อเราไปเป็นฆราวาส ของฆราวาสหรือว่าฆราวาสธรรมการเป็นอยู่ของฆราวาสได้ทำตัวอย่างไร ถ้าเราไปทำตัวไม่ดีกินเหล้าเมายาเป็นนักเลงหัวไม้ ไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องชุมชนและสังคมยอมรับไหม ถ้าเขาทำอย่างนั้นมาทำให้แก่เรา เอ เอเรายอมรับไหม เราก็ยอมรับเขาไม่ได้ ในเมื่อเราทำสิ่งที่ชั่วช้าลามกพ่อแม่ ยอมรับไหมเมื่อเราเป็นพ่อแม่ถ้าลูกอย่างเราเกเรอย่างเรา เราจะยอมรับเราไหม ต้องคิดดูให้รอบคอบถ้าคิดดูให้รอบคอบใช้ปัญญาคิดให้รอบคอบให้รอบรู้แล้ว เราจะอยู่ณสถานที่ใดไปณสถานที่ใดอยู่ณสถานที่ใด จะเป็นบุคคลที่น่าเคารพน่านับถือน่ายกย่อง มองดูแล้วก็สวยงาม ไม่กระทบกระเทือนต่อชุมชนและสังคมเข้ากับใครได้หมด เข้ากับเด็กก็ได้เข้ากับหมาก็ได้เข้ากับแมวก็ได้ เข้ากับคนชั่วช้าก็ได้ต้องวางตัว ถ้าว่าคนชั่วช้าคนที่ไม่ดีเราก็พยายามหลบหลีก อย่าไปคบคนชั่วพาลชน แต่พอที่จะช่วยเหลือเขาได้เกื้อกูลเขาได้เอาช่วย แต่พอที่สิ่งที่ดูแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ควรจะเข้าไปใกล้อันนี้รู้จักหลบรู้จักหลีก รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง สุภาษิตโบราณ ที่เขาแต่งเอาไว้ รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนกกาอาศัยซึ่งปีกหาง ไปสู่ทางที่ประสงค์จงดังหมาย ถ้าเรารู้จักหลบรู้จักหลีกแล้วชีวิตของเราก็ ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะแต่พวกเราไม่รู้จักหลบไม่รู้จักหลีก ซื่อบื้อไปเรื่อยอันนั้นก็ อยู่ในอาชีพไหน ก็ไม่ราบรื่นทั้งนั้น เป็นอาชีพของพระเป็นพระก็เป็นพระที่ไม่ราบรื่น เป็นครูบาอาจารย์ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ไม่ราบรื่นเป็นชาวไร่ชาวนาก็เป็นชาวไร่ชาวนาที่ไม่ราบรื่น เป็นหมอ ก็ไม่ราบรื่น เพราะเหตุไร เพราะเราขาด ธรรมทั้งห้าอย่างอินทรีย์ห้า เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะวันนี้ผมก็ให้แนวความคิดสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย นำไปคิดนำไปพิจารณา พละคือธรรมที่เป็นกำลัง ห้าอย่างต้องมีกำลังนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีกำลัง ถ้ากำลังอ่อนแอกำลังอ่อนแอกำลังปุกเปียกไม่มีกำลังแล้ว ดู ทุกอย่างก็แล้วกัน สัตว์ไม่มีกำลังเป็นไงรถไม่มีกำลังเป็นยังไงคนไม่มีกำลังเป็นยังไง เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่าธรรมที่เป็นกำลังคือว่าเป็นหัวหอกหรือเป็นแนวหน้าหรือเป็น ที่จะต่อสู้กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเผชิญหน้ากับโลกทั้งโลก คืออะไร ศรัทธาเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่าไปทำในสิ่งที่มันไม่ดี วิริยะพยายามเพียรพยายามคนเราต้องมีความเพียร การเรียนหนังสือทางว่าเราอ่อนแอถ้าเราไม่มีความพยายามไม่มีความเพียร เรียนก็ไม่จบ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จทั้งนั้นล่ะเพราะขาดวิริยะคือความพยายามความเพียร ถ้าขาดสติก็เหมือนกันสติที่เลื่อนลอยแล้วหาจุดยืนไม่ได้เป็นบ้าได้ง่ายๆคนที่ขาดสติมากๆคนที่ขาดสติมากไม่ใช่อื่นไกลคือคนเป็นบ้านะ อันนี้ก็คือสติสมาธิ เมื่อจิตใจที่คนเป็นสมาธิดีแล้วจิตใจนิ่งจิตใจสบายรู้จักปล่อยรู้จักวาง รู้จักสิ่งไหนที่ควรไม่ควร เพราะจิตเรานิ่งเรามองเห็นได้ เหมือนกับเรายืนอยู่กับที่เนี่ยนะ อันไหนจะเข้ามาหาเราเราก็มองดูได้ ถ้าว่าจิตใจของเราลนเล กระสับกระส่ายอยู่เราจะมองไม่เห็นสิ่งดีสิ่งชั่ว คนที่ไม่มีสติมากๆนี่แหละสมาธิถ้ามีสมาธิดีเราก็จะมองเห็นรอบด้านของเรา แล้วก็ปัญญารอบรู้ในกองสังขาร ร่างกายสังขารของเรามีอะไรบ้าง ผู้ที่อยู่รอบข้างของเรามีอะไรบ้างพ่อแม่ควรทำยังไงลูกเต้าควรทำยังไง สามีภรรยาควรปฏิบัติตนอย่างไร ถ้าว่ามีธรรมทั้งห้าอย่างนี้อยู่ในใจของเราอยู่ตลอดไป ว่าพวกเราก็จะมีกำลังมีพละมีกำลัง การวางตัวและการปฏิบัติตน ก็จะเป็นไปด้วยความ ราบรื่นในชีวิตของพวกเรา วันนี้ผมให้แนวความคิดสำหรับพวกเราทุกๆท่านนะ ตอนนี้ไปรับพร